อันนี้ก็เป็นเนื้อที่สามงานครับ ไม่เยอะครับแต่ผลผลิตที่ได้ก็ น่าพอใจอยู่ครับ เนี่ยสังเกตเลย สวยมากครับ เป็นดอกมะลิเต็มสวนเลย ก็กราบสวัสดีครับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามา ชมสวนนะครับสวนพริกที่ได้จะเข้าเดือนที่หกนะครับเดี๋ยว นี่ครับด้านหลัง โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่า การเก็บพริกนะครับ ต่อรอบต่อรอบจะเป็นอะไรยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ ก็จะรกๆนิดนึงครับยังไม่ได้เก็บ นะครับก็เริ่มเป็นชั้นที่สองมาแล้วดอกมะลิก็มีแล้วครับ ก็ โอเคตาช่าง อ๋ออันนี้ก็นี่ครับจะเก็บสีประมาณนี้เลยครับ อ่า อันนี้ขาดแคลเซียมโบรอนก็น่าจะมาแล้ว เดี๋ยว ไอ้ตัวเนี้ยผมหยอดไปเรียบร้อยแล้วหยอดปุ๋ยแคลเซียมโบรอนนะครับ ก็ อันนี้ก็นะครับจะลักษณะนี้เลยครับ จะลักษณะนี้เลย ก็เดี๋ยวเราไปดูการเก็บพริกกันครับด้านล่าง นะ รุ่นที่หนึ่งกำลังจะหมดไปแล้วนะครับ โอเคมีแต่รุ่นที่สองครับตอนนี้ นะครับจะเห็นว่ารุ่นที่สอง จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็ ตอนนี้เอาง่ายๆเดี๋ยวผมจะ แพนกล้องให้ดูครับ ตอนนี้ครับ พริกก็จะอยู่ประมาณนี้เลยครับ ก็ สูงเท่าประมาณเอวผมแล้ว อ่าประมาณเอวนะครับ เดี๋ยวจะสังเกต อันนี้พริกหกเดือนก็ชะงักไปประมาณตีไปประมาณเดือนครึ่งครับ ชะงักไป อันนี้มันเพิ่งจะได้ ผลผลิตมาแล้วก็จะได้เก็บนะครับ อันนี้ชุดชุดตกปลาผมนะ หลายๆคนอาจจะถามอ้าวทำไมใส่ชุดนี้มา ผมตกปลาด้วยติดตามผมได้อยู่ในที่ช่องนะครับ อืมไป ก็ จะสังเกตว่าเนี่ยครับพริก สูงแล้วอันนี้อันนี้เท่ากับหน้า ตัวตัวหน้าอกผมแล้ว นะครับ ก็เป็นหัวกระสุนเรียบร้อยนะครับ กระโปรงดอกออกเรียบร้อยนะครับนี่ครับ ก็ แต่ก่อนฝั่งนู้นนะครับตายหมดเลยนะครับ ก็คือมันเริ่มขึ้นมาใหม่ละ จะสังเกต อันนี้ก็จะเป็นโรคครับ น่าจะเป็น ไวรัสหรือเปล่าไม่แน่ใจ อ๋อ ใช่ครับ น่าจะเป็นไวรัสครับตัวนี้ ก็ หักออกเลย ไว้ด้านข้างเดี๋ยวไว้ทีหลัง เชื้อราหรือไวรัสนี่แหละ น่าจะไวรัสใบเหลือง หรือเปล่านะ ไป เดี๋ยวไปอยู่ คุณยาย เก็บพริกกัน หากล่องมาแล้วมาอ่ะ ถ่ายดีอยู่แต่ว่าสู้มืดๆหน่อยนึงนะครับ ไหนไหนสวัสดีจ้าเร็ว สวัสดีจ้าวันนี้ตัวเล็กมาเก็บพริกด้วยครับ เนี่ยท่วมหัวตัวเล็กเลยน้องไอ้สูงกี่เซนฮะ
เก้าสิบ ครับ
เก้าสิบเก้าสิบจะหนึ่งร้อยแล้วใช่ไหม <laughs> เมตรหนึ่งแล้วครับ ก็ เอ้าของยามาได้มากบ่
บ่ครับ ย่าไปเฮ็ดไอ้มัน
อันนี้อา นะครับเก็บพริก ก็จะเก็บยากกว่ารุ่นที่แล้วนะอาเนาะ เก็บยากกว่ารุ่นที่แล้วนิดนึงครับเพราะว่ามันสูงครับ สังเกต ดอกมะลิจะเต็มเลยนะครับ โน่น รุ่นที่สองกำลัง กำลังมาเยอะๆเลยครับ นะครับสูง สูงมาก ผมปลูกถี่นะแล้วแล้วก็ปลูกแถวคู่ด้วยอ่าเดี๋ยวผมจะพามาดูด้านล่าง เนี่ยครับด้านล่าง ถ้าใครว่างๆก็อันนี้ได้ครับ เพี้ยอ่อนกำลัง กำลังจะมาครับถ้าเราทำแบบนี้ ทำทำได้ทำเลยครับ พยายาม ไม่ให้เป็นไวรัสให้มากที่สุดนะครับ อาจจะมีเพี้ยอ่อนมาประปรายบ้างครับ นี่ครับพ่นยาไม่ได้ช่วงนี้ ครับระแวกนี้พ่นยาไม่ได้ ด้านหลังเดี๋ยว จะได้คุมอีกทีนึงนะครับ เพราะว่าผ้าตัวนี้มันออกไปเมื่อกี้นี้ ตัวนี้ก็เพิ่งไถครับจะลงสวนใหม่ ก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งไร่ครับ แต่โซนด้านล่างก็คุณยายแกจะปลูกแตงโมมั้ง ประมาณสามงานนะครับสามงานกว่า ผมจะลงแค่ไร่เดียว นะครับ อันนี้ก็เป็นเนื้อที่สามงานครับ ไม่เยอะครับแต่ผลผลิตที่ได้ก็ น่าพอใจอยู่ครับ เนี่ยสังเกตเลย สวยมากครับ เป็นดอกมะลิเต็มสวนเลย โอเคฝั่งนู้นก็สวนข้าวโพด ก็กลัวๆอยู่ครับแอบกลัวๆอยู่ฝั่งนั้น โอเค ไปเดี๋ยวผมพาชม พาคุยก็ได้อะ โอเคครับ ก็ ยามเย็นครับยามเย็นก็ จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ลงทุนไป น่าจะประมาณสองหมื่นครับสองหมื่นต้นๆรวม รวมจ้างรวมอะไรแล้วนะครับผมมี อุปกรณ์เก่าอยู่ครับสายน้ำหยดแล้วก็วาล์วน้ำหยด แล้วก็ตัวระบบน้ำครับผมลงทุนไปเยอะครับช่วงแรกๆก็อาจจะคืนทุนแบบ ยาวๆครับ ที่เห็นนะครับ เดี๋ยว ตรงนี้นะครับ กำลังจะ ผมคิดว่าน่าจะอยู่ได้ประมาณอีกสี่เดือน ถ้าไม่ผิดพลาดหรืออะไรยังไงครับ น่าจะอยู่ได้ประมาณอีกสี่เดือนเดี๋ยว เรามาดูกันครับว่าประมาณช่วงเดือนที่เจ็ดจะเป็นยังไงแล้วก็ขายได้ราคาเท่าไหร่ เออ เรื่องราคาตอนนี้นะครับ ก็ขั้นต่ำเลยครับ ผมขายอยู่ได้ที่ประมาณกิโลละห้าสิบบาทครับ ห้าสิบหกสิบบาทครับตอนนี้ แต่ช่วงมุมๆช่วงปีใหม่เมื่อกี้แปดสิบได้แปดสิบถึงหนึ่งร้อยบาทได้ครับ ช่วงปีใหม่แล้วก็ต้นมกรา ประมาณกลางมกราก็ลงแล้วเริ่มลงแล้ว สวนอื่นก็อยู่ที่ประมาณสามสิบ ยี่สิบกว่าบาทยี่สิบเก้าบาทก็มีครับ อันนี้ถ้าเอาไปส่งตลาดนะ เดี๋ยวยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ผมแม็กพิรพลและ สวนช้างน้อยบ้านสวนสวัสดีครับ